โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรายงานผลบอลทาง Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 16 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 17 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับ รายงานผลบอลเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์ก่อนเลยครับ SC ไนมาเกนเอาชนะทางด้าน AZ อัลมาเยาวชนไป 3-2 ท็อปออสครับเสมอกับ MVV ไป 2-2 เทสตาเสมอกับเอเชสเตอร์ไป 1-1 โลดาเสมอกับ NC เบดาไป 3-3 ยองอูถักพ่ายกับทางด้านโฟเรนดัมไป 2-3 FC ไอโอเฟนเอาชนะทางด้านอาแจกเยาวชนไป 3-0 ดอทเดสครับพ่ายกับทางด้านเดนบอสไป 2-6 และคัมบูเอาชนะทางด้านเฮลมอสสปอร์ตไป 4-1 ผลฟุตบอลฟอร์ทูน่าลีกาของเช็กโบฮีเมียน 1905 เสมอกับทางด้านบานิตออตตาวาไป 1-1 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันครับ คู่ระหว่างซานเฮาเซนกับฮัมบูร์กคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ ส่วนคู่ระหว่างดามสตัดครับเสมอกับกอยเทอร์เฟิร์สไป 2-2 ไอทักบาชวายเสมอกับพาเดอร์บอลไป 0-0 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเรดดิ้งเสมอคาร์ดิฟไป 1-1 แบล็กเบิร์นเอาชนะดาร์บี้ไป 2-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนฟูลาบาด้าครับ เสมอกับทางด้านซาบาเดลไป 2-2 คิโรนาเอาชนะทางด้านซาลาโกซาไป 3-0 ผลฟุตบอลนะครับลีก ทูของอังกฤษนะครับ คอรี่ทาวครับเอาชนะเชอร์เนมไป 1-0 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสนะครับบาวิต้าเอาชนะปากอสเฟเรล่าไป 2-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งที่กำลังแข่งขันนะครับฟาเลนครับตอนนี้ตามหลังสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ 0-1 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันไลซิกเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป 0-0 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษปีเตอร์โบโลเอาชนะทางด้านนอร์ทแฮมป์ตันไป 3-1 ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสลิวเสมอกับมงปริเย่ไป 1-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันเอาชนะขอประทานอภัยครับเอเวอร์ตันเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-2 ผลฟุตบอลซีรีส์บีของอิตาลีสปาลพ่ายกับอาคูลี่ไป 1-2 ผลฟุตบอลเจลีกนะครับคู่ระหว่างคอนเซเล่ซัปเปโลพ่ายกับทางด้านโยโกฮาม่ามารินอสไป 1-3 สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ 17 เมษายนนะก็จะมีฟุตบอลเจลีกโดย 4 คู่แรกนั้นนะครับจะแข่งพร้อมกันหมดครับเวลาเที่ยงตรงครับก็จะมีโยโกฮาม่า FC พบกับเวกัสเซนได โตโกชิมะครับพบกับ ชิมะแอตเลอร์โออิตาตีนิด้าจะพบกับคาชิวะเรโซฟุกุโอกะครับจะพบกับ FC โตเกียวส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นจะแข่งเวลาบ่ายโมงตรงครับ โชนันเบมเล่จะพบกับทางด้านบิสเซลโกเบ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกเอิงของฝรั่งเศสอีก2คู่ โดยคู่แรกนั้นเตะเวลา 5:45 อองเช่จะพบกับแลนซ์นะครับโดยคู่นี้บีอิงสปอร์ต1ถ่ายทอดสดและก็อีกคู่หนึ่งครับเตะเวลา 4 ทุ่มมาร์เซจะพบกับลียอง ในส่วนของลีกา 2 ของเยอรมันก็มีอีก 3 คู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ประกาศมาแล้วนะครับว่า 2 คู่นั้นเลื่อนการแข่งขันนะครับก็คือคู่ระหว่างคาสกูกับเอสเบียเกเอานะครับแล้วก็เนินแบกกับโฮเทนคิว ส่วนคู่ที่แข่งนะครับมี 1 คู่นะครับก็คือซังเปาลีจะพบกับเวอร์เบอร์เกอร์คิกเกอร์นะครับโดยจะเตะเวลา 6 โมงเย็น แล้วก็จะมีในส่วนของโปรแกรมลีก 2 ของอังกฤษนะครับโดยทุกคู่นั้นนะครับจะเตะพร้อมกันหมดนะครับเวลา 6 โมงครึ่งคาไลจะพบกับพอร์ตเวลฟอเรนกรีนจะพบกับสคันท็อปเอ็กเชสเตอร์จะพบกับเซาท์เอ็นกิมบี้จะพบกับโบตันฮาโลเกตทาวพบกับแบดฟอร์ดเลตันโอเรียนจะพบกับบาโลทานสเมียพบกับซาวฟอร์ดสติมเน็ตพบแมนฟิลด์นิวพอร์ตเคาน์ตี้พบเคมบริดจ์มอร์แคมป์พบโฮแฮมส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับจะเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งก็คือโคเชสเตอร์จะพบกับวอร์ซอ ในส่วนของลีกวันของอังกฤษนะครับก็เตะพร้อมกันหมดเช่นกันนะครับเวลา 6 โมงครึ่งก็จะมีคู่ระหว่างวีแกนพบครูชูบิลลี่พบดอนคาร์เตอร์โลเดสพบเอ็กลิงตันมิลตันคินดอนพบพอร์ตสมัตฮันพบพีวูดทาวชาลตันพบอิสวิตเบอร์ตันอัลเบียนพบพีมัตบิตตอโรเวอร์พบลิงคอนแบ็กพูลพบซันเดอร์แลนด์ส่วนอีก2คู่นั้นจะเตะพร้อมกันนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งออกฟอร์ดยูไนเต็ดพบจีริงแฮมและ FC วิมเบิลดันพบสวีดอน ในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มี3คู่นะครับโดยคู่แรกนั้นเตะเวลา 6 โมงครึ่ง นิวคาสเซิลจะพบกับเวสต์แฮมนะครับโดยคู่นี้ PPTV HD ถ่ายทอดสดส่วนคู่ 3 ทุ่มนั้นตอนนี้ประกาศมาแล้วครับว่าเลื่อนการแข่งขันนะครับก็คือคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันและคริสตัลพาเลซ ส่วนคู่ดึกสุดนั้นเตะเวลา 2:15 น.วูฟแฮมป์ตันจะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับโดยเตะพร้อมกันหมดนะครับเวลา 6 โมงครึ่ง ก็จะมีสวอนซีพบวีคอมสโต๊กพบเบสตันเชฟเวนเดย์พบบริสตอลนอตติงแฮมฟอเรสต์พบฮันเดอร์ฟิลด์มิดเดิลสโบรพบ QPR ลูตันพบวัตฟอร์ดแบรนท์ฟอร์ดพบมิลวอลส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นเตะเวลา 2:00 ก็คือนอริชกับบอร์นมัธ ในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปนก็มี 4 คู่นะครับ โดยคู่แรกเตะเวลา 1 ทุ่มลูโก้พบอันกอร์กอน ส่วนคู่ 3 ทุ่มนั้นคาเตลอนพบกับมายอร์กา คู่ 5 ทุ่ม 15 ลาพามัสพบมาลากา ส่วนอีกคู่หนึ่ง5 ทุ่ม 15 เช่นกันครับ สปอร์ติ้งคีกอนพบเรียวอันโอเบียโด ในส่วนของโปรแกรมฟอร์ทูน่าลีกาของเช็กก็มีเตะนะครับ 4 คู่ โดยคู่แรกนั้นเตะเวลา 1 ทุ่ม มาลาเดนบาเลลอฟนะครับจะพบกับโอปาวาแล้วก็คู่ 3 ทุ่มอีก 2 คู่ครับ ก็คือชิงมาโอโลมุกพบเทปลีเซ่ คาวิน่าพบเดนโมเคส ส่วนอีกคู่หนึ่งเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่ง วิกตอเรียพันเซนจะพบกับยาโบเนต ในส่วนของเซเรีย บีอิตาลีก็มีแข่งนะครับ โดยคู่แรกนั้นเตะเวลา 5 ทุ่มขอประทานไปเตะเวลา 1 ทุ่มนะฮะซาเลนิเตน่าจะพบกับเวเนเซียนะครับ แล้วก็ส่วนคู่ที่เหลือนั้นก็เตะเวลา 1 ทุ่มเช่นกันนะครับ ก็จะมีเรจิน่าพบกับทางด้านของเลจิน่านะครับ ปิซ่าพบโคเซนซ่า เปสคาร่าพบเอนเตล่า มอนซ่าพบเคโมเนเซ่ วาเซนซ่าจะพบกับเลเช่ และก็เอมโปลีจะพบกับเบสชานะครับ โดยคู่ที่อ่านมานั้นเตะเวลา 1 ทุ่มพร้อมกันนะครับ ส่วนคู่ 2 ทุ่มนั้นก็จะเป็นซินตาเดล่าจะพบกับคิเอโว แล้วก็คู่ 5 ทุ่มนะครับ คู่ดึกสุดก็คือบอนเดโนเน่จะพบกับโฟซิโนเน่นะครับ ในส่วนของลีกา 2 ของเช็กนะครับก็มี 1 คู่นะครับ เตะเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ก็คือทางด้านของแคมดิมครับพบกับลิซินนะครับ ในส่วนของกันโชซิล่าอิตาลีนะครับก็มีเตะ 4 คู่นะครับ โดย 2 คู่แรกนั้นเตะเวลา 2 ทุ่มซามโดเรียจะพบกับเวโรนาครับ คู่นี้บีอิงสปอร์ต 2 ถ่ายทอดสด แล้วก็โคโตเน่ครับจะพบกับอูเดเนเซ่คู่นี้บีอิงสปอร์ต 1 ถ่ายทอดสด ส่วนคู่ 5 ทุ่มนั้นซัสซูโอโลพบฟิออเรนติน่าคู่นี้บีอิงสปอร์ต 2 ถ่ายทอดสด และคู่ดึกสุดตี 1:45 กายาลี่พบปาม่าคู่นี้บีอิงสปอร์ต 2 ถ่ายทอดสด ในส่วนของลีกเดอร์ของฝรั่งเศสก็มีแข่งนะครับ โดย 2 คู่แรกนั้นเตะเวลา 2 ทุ่ม ทัวร์จะพบกับกองนะครับ แล้วก็ เคียมอสฟูด63 พบเลออาร์ฟส่วนคู่ที่เหลือนั้นนะครับ เตะพร้อมกันหมดนะครับ เวลาตี 1 วาลองเซียนพบเกงกอง ตูลูสพบซาโตลู โซโซพบ PAU โลเดลพบปารีส FC ดักควิดพบเกม บอลฟูด638 นะครับ แล้วก็เคบอออสนะครับ จะพบกับทางด้านอาเมียง โอแซพบนองซี่ และอายักซิโอพบนีออ ในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันก็มีแข่งนะครับ โอ้โห วันนี้ฟุตบอลเยอะแยะมากมายให้น่าติดตามและรับ ชมนะครับ ก็จะมีบวกพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่นี้ PPTV HD ถ่ายทอดสดนะครับ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ยูเนียนเบอร์ลินพบสตุตการ์ดเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ไฟบวกพบชาลเก้ 2 ทุ่มครึ่ง เอาบวกพบวีลาเฟลครับ 2 ทุ่มครึ่ง และมิชเชนกัมบักพบกับแฟรงก์เฟิร์ตเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ส่วนคู่ดึกสุดนั้นจะเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่ง เลเวอร์คูเซ่นพบโคโลน ในส่วนของพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสก็มีแข่งครับ โดย 2 คู่แรกนั้นเตะเวลา 3 ทุ่มครึ่ง วิตอเรียกิมเมไลพบกับซันตาเคล่า โมเรเลนนะครับพบกับตันเตล่า ส่วนคู่เที่ยงคืนมีอีก 3 คู่ครับบิสเนสพบกับทางด้านมาริติโมนาซิอองนาวพบปอโต้เบนฟิก้าพบกิบิซินเต้ ส่วนคู่ดึกสุดนั้นเตะเวลาตี 2 ครึ่งริโออาร์พบบาก้า ในส่วนของโปรแกรมฟุตบอล FA ครับก็มีแข่ง 1 คู่ โดยเตะเวลาพอ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์นะครับ เชลซีจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โดย beIN Sports 1ถ่ายทอดสดครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมจูบิเล่ลีกของฮอลแลนด์นะครับ มี 1 คู่โกเฮดอีเกิลพบกับแมนซิตี้เวลาตี 1แล้วก็โกปาเดเลนะครับของสเปนอีก 1 คู่ครับแอตเลติกบิลเบาจะพบกับบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้เตะเวลาตี 2 ครึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 16 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 17 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ วันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานไว้ณที่นี้ด้วย ยังไงก็ติเตียนกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ